โปรแกรมสั่งจิตฟังต่อเนื่อง21วันเช้าหรือก่อนนอนก็ได้ชีวิตคุณเปลี่ยนขาขึ้นตลอดไปฉันตั้งใจให้ตัวเองประสบความสำเร็จฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไปฉันตั้งใจให้ฉันมีความรักที่ดีคนรักที่ดี ฉันใช้ชีวิตอย่างตั้งใจที่สุดฉันตั้งใจที่จะรวยเป็นเศรษฐีฉันตั้งใจเป็นคนขายดีทุกวันฉันจงใจและตั้งใจมีครอบครัวที่มีความสุขฉันตั้งใจให้ฉันคือคนขายดี ฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันราบเรื่อนทุกวันฉันตั้งใจให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวันฉันตั้งใจให้ตัวเองมีความสุขสงบในชีวิต ฉันตั้งใจมีอิสระภาพในการคิดและการเลือกฉันตั้งใจให้ชีวิตของฉันได้ดีตลอดไปฉันตั้งใจมีครอบครัวที่ดีลูกที่ดีสามีภรรยาที่ดีฉันตั้งใจมีลูกค้าที่ยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันตั้งใจชีวิตขาขึ้นตลอดไปฉันตั้งใจรับเงินก้อนใหญ่ทุกวันฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวันฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉัน เงินหาง่ายมาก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 ฉันสำเร็จง่ายง่ายฉันสำเร็จง่ายง่ายฉันสำเร็จง่ายง่ายฉันทำงานสบายสบาย ฉันทำงานสบายสบายฉันโชคดีทุกวันฉันโชคดีทุกวันชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไปชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไปฉันดึงดูดโชคดีทุกวันฉันตั้งใจ ให้ชีวิตฉันโชคดีทุกวันฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันเองมีความสุขสงบร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงและมีคนรักที่ดีฉันตั้งใจมีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวทุกวันฉันตั้งใจให้ตัวเองได้ท่องเที่ยว ในสถานที่ที่ฉันชอบฉันตั้งใจให้ตัวเองรับประทานอาหารให้กินเครื่องดื่มที่ดีฉันตั้งใจให้ตัวเองมีชีวิตเหนือระดับฉันตั้งใจมีสุขภาพดีทุกวันอายุยืนยาวฉันตั้งใจว่า ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทองฉันตั้งใจว่าฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนฉันตั้งใจว่าฉันมีชีวิตขาขึ้นตลอดไปฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการขอบคุณ ฉันตั้งใจให้ตัวเองประสบความสำเร็จฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไปฉันตั้งใจให้ฉันมีความรักที่ดีคนรักที่ดีฉันใช้ชีวิตอย่างตั้งใจที่สุดฉันตั้งใจที่จะรวยเป็นเศรษฐี ฉันตั้งใจเป็นคนขายดีทุกวันฉันจงใจและตั้งใจมีครอบครัวที่มีความสุขฉันตั้งใจให้ฉันคือคนขายดีฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันราบรื่นทุกวันฉันตั้งใจให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันตั้งใจใช้ชีวิตยอย่างทรงพลังทุกวันฉันตั้งใจให้ตัวเองมีความสุขสงบในชีวิตฉันตั้งใจมีอิสรภาพในการคิดและการเลือกฉันตั้งใจให้ชีวิตของฉันได้ดีตลอดไป ฉันตั้งใจมีครอบครัวที่ดีลูกที่ดีสามีภรรยาที่ดีฉันตั้งใจมีลูกค้าที่ยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ธุรกิจฉันตั้งใจชีวิตขาขึ้นตลอดไปฉันตั้งใจรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวันฉันเสกสร้างเนรมิตรชีวิตที่ฉันต้องการทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉันเงินหาง่ายมาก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  ฉันสำเร็จง่งา,ายๆฉันสำเร็จง่งายๆฉันสำเร็จง่ายๆฉันทำงานสบายๆฉันทำงานสบายๆฉันโชคดีทุกวันฉันโชคดีทุกวัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไปชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไปฉันดึงดูดโชคดีทุกวันฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันโชคดีทุกวันฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันเองมีความสุขสงบร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง และมีคนรักที่ดีฉันตั้งใจมีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวทุกวันฉันตั้งใจให้ตัวเองได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่ฉันชอบฉันตั้งใจให้ตัวเองรับประทานอาหารได้กินเครื่องดื่มที่ดี ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีชีวิตเหนือระดับฉันตั้งใจมีสุขภาพดีทุกวันอายุยืนยาวฉันตั้งใจว่าฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทองฉันตั้งใจว่าฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนฉันตั้งใจว่า ฉันมีชีวิตขาขึ้นตลอดไปฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการขอบคุณฉันตั้งใจให้ตัวเองประสบความสำเร็จฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไปฉันตั้งใจให้ฉันมีความรักที่ดี คนรักที่ดีฉันใช้ชีวิตอย่างตั้งใจที่สุดฉันตั้งใจที่จะรวยเป็นเศรษฐีฉันตั้งใจเป็นคนขายดีทุกวันฉันจงใจและตั้งใจมีครอบครัวที่มีความสุข ฉันตั้งใจให้ฉันคือคนขายดีฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันราบเรื่นทุกวันฉันตั้งใจให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีความสุขสงบในชีวิตฉันตั้งใจมีอิสรภาพในการคิดและการเลือกฉันตั้งใจให้ชีวิตของฉันได้ดีตลอดไปฉันตั้งใจมีครอบครัวที่ดีลูกที่ดีสามีภรรยาที่ดี ฉันตั้งใจมีลูกค้าที่ยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ธุรกิจฉันตั้งใจชีวิตขาขึ้นตลอดไปฉันตั้งใจรับเงินก้อนใหญ่ทุกวันฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวัน ฉันเสกสร้าในระมิตชีวิตที่ฉันต้องการทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉันเงินหาง่ายมาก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 ฉันสำเร็จง่ายๆฉันสำเร็จง่ายๆ ฉันสำเร็จง่ายๆฉันทำงานสบายสบายฉันทำงานสบายสบายฉันโชคดีทุกวันฉันโชคดีทุกวันชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไปชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันดึงดูดโชคดีทุกวันฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันโชคดีทุกวันฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันเองมีความสุขสงบร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงและมีคนรักที่ดีฉันตั้งใจมีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวทุกวัน ฉันตั้งใจให้ตัวเองได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่ฉันชอบฉันตั้งใจให้ตัวเองรับประทานอาหารได้กินเครื่องดื่มที่ดีฉันตั้งใจให้ตัวเองมีชีวิตเหนือระดับฉันตั้งใจมีสุขภาพดีทุกวันอายุยืนยาว ฉันตั้งใจว่าฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทองฉันตั้งใจว่าฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนฉันตั้งใจว่าฉันมีชีวิตขาขึ้นตลอดไปฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการขอบคุณ ฉันตั้งใจให้ตัวเองประสบความสำเร็จฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไปฉันตั้งใจให้ฉันมีความรักที่ดีคนรักที่ดีฉันใช้ชีวิตอย่างตั้งใจที่สุดฉันตั้งใจที่จะรวยเป็นเศรษฐี ฉันตั้งใจเป็นคนขายดีทุกวันฉันจงใจและตั้งใจมีครอบครัวที่มีความสุขฉันตั้งใจให้ฉันคือคนขายดีฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันราบเรื่อนทุกวันฉันตั้งใจให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ฉันตั้งใจใช้ชีวิตยอย่างทรงพลังทุกวันฉันตั้งใจให้ตัวเองมีความสุขสงบในชีวิตฉันตั้งใจมีอิสรภาพในการคิดและการเลือกฉันตั้งใจให้ชีวิตของฉันได้ดีตลอดไป ฉันตั้งใจมีครอบครัวที่ดีลูกที่ดีสามีภรรยาที่ดีฉันตั้งใจมีลูกค้าที่ยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ธุรกิจฉันตั้งใจชีวิตขาขึ้นตลอดไปฉันตั้งใจรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวันฉันเสกสร้างเนรมิตรชีวิตที่ฉันต้องการทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉันเงินหาง่ายมาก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  ฉันสำเร็จง่งายๆฉันสำเร็จง่งายๆฉันสำเร็จง่งายๆฉันทำงานสบายๆฉันทำงานสบายๆฉันโชคดีทุกวันฉันโชคดีทุกวันชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไป ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไปฉันดึงดูดโชคดีทุกวันฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันโชคดีทุกวันฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันเองมีความสุขสงบร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงและมีคนรักที่ดี ฉันตั้งใจมีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวทุกวันฉันตั้งใจให้ตัวเองได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่ฉันชอบฉันตั้งใจให้ตัวเองรับประทานอาหารได้กินเครื่องดื่มที่ดีฉันตั้งใจให้ตัวเองมีชีวิตเหนือระดับ ฉันตั้งใจมีสุขภาพดีทุกวันอายุยืนยาวฉันตั้งใจว่าฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทองฉันตั้งใจว่าฉันประสบควาสมสำเร็จในชีวิตแน่นอนฉันตั้งใจว่าฉันมีชีวิตขาขึ้นตลอดไป ฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการขอบคุณฉันตั้งใจให้ตัวเองมีความสุขสงบในชีวิตฉันตั้งใจมีอิสรภาพในการคิดและการเลือกฉันตั้งใจให้ชีวิตของฉันได้ดีตลอดไป ฉันตั้งใจมีครอบครัวที่ดีลูกที่ดีสามีภรรยาที่ดีฉันตั้งใจมีลูกค้าที่ยอดเยี่ยมเข้ามาสู่ธุรกิจฉันตั้งใจชีวิตขาขึ้นตลอดไปฉันตั้งใจรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันตั้งใจใช้ชีวิตอย่างทรงพลังทุกวันฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับฉันเงินหาง่ายมาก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  ฉันสำเร็จง่ายๆฉันสำเร็จง่ายๆฉันสำเร็จง่ายๆฉันทำงานสบายๆ,ๆฉันทำงานสบายๆ,ๆฉันโชคดีทุกวันฉันโชคดีทุกวัน ชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไปชีวิตฉันขาขึ้นตลอดไปฉันดึงดูดโชคดีทุกวันฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันโชคดีทุกวันฉันตั้งใจให้ชีวิตฉันเองมีความสุขสงบร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง และมีคนรักที่ดีฉันตั้งใจมีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวทุกวันฉันตั้งใจให้ตัวเองได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่ฉันชอบฉันตั้งใจให้ตัวเองรับประทานอาหารได้กินเครื่องดื่มที่ดี ฉันตั้งใจให้ตัวเองมีชีวิตเหนือระดับฉันตั้งใจมีสุขภาพดีทุกวันอายุยืนยาวฉันตั้งใจว่าฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินทองฉันตั้งใจว่าฉันประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนฉันตั้งใจว่า ฉันมีชีวิตขาขึ้นตลอดไปฉันได้ทุกอย่างตามที่ฉันต้องการขอบคุณ